I want to know if you want to take it slow. Oh, hop up on my jet and roll to Tokyo.
เอาละฮะก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยกันเลยทุกคนนะ ก็คุณก็อยู่กับผมนะฮะ PQZ นะฮะ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ สิบสาม นะฮะ ที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปหา rare กันอีกเช่นเคยนะ ก็ อี พี นี้ผมไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ ถ้าได้ผมก็แจกนะ อันนี้คือผมมาอัดตัดต่อแยกกันนะฮะ อี พี นี้ อ่ะโอเค มาพูดถึงเรื่อง Subscribe ก่อนนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ สองร้อย นะฮะ ก็ขอบคุณคุณผู้ชมมากๆเลยนะฮะ ที่ติดตามผมมาตั้งแต่เจ็ดซับเลยนะฮะ ก็ขอบคุณมากๆเลยตั้งแต่ผมยังตัวเล็กๆ ตอนนี้ก็โตขึ้นนิดนึง <laughs> อ่ะ ก็อ่ะไม่พูดมากทำเพลงนะฮะ ก็ส่วนใครที่เข้ามาดูผมบ่อยแล้ว ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ ก็ อี พี นี้เราก็จะไปหา rare กันนะฮะ อ๋อโอเค ไปกันเลย let's go อ่ะ มาเข็มแรกนะฮะ ก็มาดูกันเลยว่ามันจะเกลือหรือเปล่านะคุณผู้ชม อ่ะ ปกติแล้วผมหาไม่กี่เข็มมันก็ได้เลยนะ แต่ อี พี นี้ผมไม่มั่นใจว่ะ มันไม่มีความมั่นใจเลย อ่ะ เดี๋ยวมาดูเข็มแรกกันเลยฮะว่าจะได้อะไร เปิดฉากมาก็ต้องเป็น common อยู่แล้วฮะ อ่ะ มาดูกันเลย ชึบ เฮ้ย นั่นไง พูดยังไม่ขาดสาย โอเค มาเปิด ผลบาร์กี้ อ่า ไม่ค่อยดีเลย อ่ะ ทิ้งไปเลยแล้วกัน อืม อ่ะ เข็มต่อไปน่าจะอยู่เกาะ อ่า น่าจะเกาะม่วงนะฮะ เดี๋ยว skip ภาพไปกันที่เกาะม่วงเลย ไปกันเลย อ่าฮะ โอเค เดี๋ยวตัดมาที่เข็มสองเลย อ่า ก็ถึงเกาะม่วงนะ โอเค เข็มสองน่าจะอยู่ อ่า มาพูดถึงเรื่องโทรศัพท์นะฮะ โทรศัพท์ที่ผมใช้อัดก็บอกไปเยอะเลยว่ามันก็ อ้าว อ่ะ อยู่ต้นนี้ เออ ยังพูดไม่จบเลย อ่า โทรศัพท์ที่ผมใช้อัดเนี่ยมันก็เป็นโทรศัพท์แรงอยู่นะ คือมันมอง มองแมปทั่วเลยนะ คืออันนี้ยังปรับไม่สุดนะ นี่คือปรับไม่สุด ถ้าปรับสุดนี้ผมยังไม่เคยลองเลย เดี๋ยวจะลองปรับสุดให้ดูนะฮะ อ่า ปรับสุด ปรับสุดน่าจะตัวนี้หรือเปล่า อ่า ปรับสุดน่าจะตัวนี้นะ อ่ะ ก็ลื่นๆไหลๆสบายนะ เล่นได้เลย อ่ะ ผลเดิมอีกแล้ว อ่ะ เท่าไหร่ อ่ะ โอเค เดี๋ยวไปดูเข็มสาม เข็มสี่กันต่อเลย อ่ะ มาต่อกันที่เข็มสามเลยนะฮะ ก็ อืม ใช่ต้นนี้หรือเปล่า ไม่น่าใช่นะผมว่า โอเค น่าจะอยู่ต้นข้างล่างนะฮะ อืม อ่า เช้าวันใหม่พอดีเลย อ่า น่าจะเป็นต้นนี้นะฮะ ใช่หรือเปล่า อ่า ต้นนี้แน่เลย คอมมอนสองก่อนแล้วนะ อย่าเกลือนะ ปกติต้องได้แลนะ <laughs> อ่า ผมจะพูดอะไรเนี่ย อ่ะ อ่ะ มาดูกันเลยฮะ ชึบ กล่องสามมาแล้วว่ะคุณผู้ชม คือมัน มันจะเกลือหรือเปล่า อี พี เนี้ยผมว่า อี พี ที่เท่าไหร่แล้ว น่าจะ สิบสามแล้วมั้ง ผมทำอยู่เนี่ย อ่ะ ทิ้ง อ่ะ เข็มนี้น่าจะอยู่ตรงนู้น อ่ะ เดี๋ยวตัดภาพไปที่เกาะนู้นเลยฮะ อ่ะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวมาต่อกันเข็มที่สี่น่าจะเป็นต้นนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวมันจะออกมาเป็น common หรือออกมาเป็นอะไรนะ อ่ะ มาพูดถึงเรื่อง Discord ก่อนนะ ผมก็มี Discord แล้วนะฮะ ก็ อ่ะ ส่วนใครที่อยากเข้าไป อยู่ใน Discord ก็คลิกไปด้าน ด้านอะไรนะ เขาเรียกใต้คลิปหรือเปล่า โอเค น่าจะใต้คลิปแหละ อ่ะ ไหนมาดูกัน ได้อะไร กล่องสีก็ยังเป็น common box นะฮะ คือมันจะเกลือไปไหน อ่ะ ทาง Discord ผมก็ได้สร้างไว้แล้วนะฮะ แต่จะ แต่จะ แต่จะยังไงก็ไปดูใน Discord เอาละกัน มันผมตั้งค่าไว้เยอะอยู่ โอเค เดี๋ยวไปดูเข็มห้าเข็มหกกันเลย อ่ะ โอเค ก็เข็มที่ห้า เข็มที่หกไม่ได้นะฮะ ก็อีกจอหนึ่งหลุดไปแล้วเรียบร้อย <laughs> คือช่วงนี้เป็นไรไม่รู้เน็ตหลุดบ่อยมากนะฮะ คุณผู้ชม คือผมต้องทรมานมากเลย หาคนมาช่วยดองเข็มดีไหม เดี๋ยว อี พี หน้าหาคนมาเล่นด้วยแล้วกันนะ ให้มาช่วยดองเข็มอะไรประมาณเนี้ย อ่ะ เข็มที่ห้าเดี๋ยวมาดูกันเลยฮะว่ามันจะได้อะไรนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย เอาอีกแล้ว เฮ้ย ทำไมมันเป็นดวงจริงๆเลยผมเนี่ย โอเค อ่า เดี๋ยวไปแอบเปิดข้างบนนะฮะ เดี๋ยว อ่า บินไปเลย ตัวนี้ก็เป็นรหัสรองนะ ที่ผมใช้หาอยู่ประจำเลย มันชอบออกแรบ่อยมากนะ เดี๋ยวแอบเปิดตรงไหน ตรงนี้ดีหรือเปล่า ตรงไหนดี เอาตรง ตรงไหนดีเนาะ อ่ะ เอาตรงนี้เลยแล้วกัน อันนี้เป็น combo Candy Spin นะฮะ เอาไว้ฟาร์ม อ่ะ โอเค เดี๋ยวมาเปิด rare box กันเลยว่า แต่ก่อนอื่นเลยผมขออนุญาตแคปหน้าจอนะฮะคุณผู้ชม ชึบ อ่า แคปหน้าจอเรียบร้อยแล้วฮะ อ่า เดี๋ยวมาเปิดกันเลยว่าจะได้อะไรนะฮะ คือผมจะแจกไปเลยนะ ผลนี้รับประกันว่าผมแจกแน่นอน แจกอีก อี พี แล้วกัน ชึบ เฮ้ย ผลอะไรอ่ะ โอ้โห ผลทรายนะฮะ ตื่นไหม ไม่น่าตื่นนะฮะคุณผู้ชม อืม อ่า มันไม่น่าตื่นนะผมว่า อ่ะ โอเค มา แจก แจก แจกดีไหมวะ เออ แจก แจกนั่นแหละ แจก แจก แจกไปเถอะ คือมันมีเยอะแล้ว อ่ะ เดี๋ยวผมเก็บผลไว้ให้นะฮะ เดี๋ยว skip ภาพไปหาเข็มอื่นต่อต่อไปกันเลยฮะ ไปกันเลย let's go โอเค เอาละ ก็เข็มที่หกแล้วนะ เป็นไง โอเค คุณผู้ชม เข็มที่ห้ามันแรมันก็ออกนะ คือผมไม่คิดว่ามันจะออกง่ายๆ โง่ๆอย่างนี้เลยนะ เข็มที่ห้าเนี่ย ปกติผมคิดว่ามันจะต้องออกประมาณเข็มที่ยี่สิบ สามสิบ อย่างเงี้ย แต่ปกติผมจะชอบเจอประมาณเข็มที่ห้าที่หกที่สามอย่างเงี้ย คือมันเจอบ่อยมากเลย ผมก็ไม่รู้พักนี้มันเป็นเพราะอะไรหรือมันเป็นดวงหรือมันเป็นเพราะรหัสหรือเปล่านะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าเข็มที่หก มันอยู่ต้นนี้นะฮะ ว่ามันจะให้อะไรแก่เรา เดี๋ยวมาดูกันเลยฮะ เผื่อมัน พีคอย่างเงี้ยเผื่อมันให้ rare สองกล่องในวันเดียวอ่ะชึบ เฮ้ย มันไม่ยอมให้ว่ะคุณผู้ชมมันให้แค่ครั้งเดียวมันก็ไม่ยอมให้อีกเลย อันนี้เป็น common box นะฮะอ่าเปิดย้อมใจสักนิดนึงชื่อโอ้โหผลลักลักฟุต โอเคเดี๋ยว skip ภาพไปหาเข็มต่อไปกันเลยนะฮะไปกันเลย เอาละฮะก็เป็นสองเข็มสุดท้ายของเรานะวันนี้คือไม่หาละคือผมเหนื่อยแล้วแปดเข็มนี่ก็คือเหนื่อยจัดแล้วนะผมว่าน่าจะอยู่ต้นไม่ใช่สิ น่าจะต้นนี้เปล่า อืม อืม เอ้ยไม่ใช่ต้นนี้นะฮะน่าจะเป็นต้นนี้มากกว่านะฮะ คือเอ้ยเข็มห้ามันออกผมก็มาพิจารณาอยู่นะคือแรมันออกบ่อยมากเลยนะ อ่ะโอ้โห เข็มนี้เป็นเข็มที่เท่าไหร่อ่ะเข็มที่เจ็ดหรือเปล่า อ่านะผมว่าน่าจะเข็มที่เจ็ดนะใช่หรือเปล่าวะเดี๋ยวผมขออนุญาตนึกนะฮะ เออน่าจะใช่เข็มที่เจ็ดจริงๆนะฮะ อ่า เข็มที่เจ็ดก็ได้ common โอ้ไม่อยากพูดหรอก อ่าเข็มต่อไปน่าจะอยู่เกาะเกาะม่วงนะฮะเดี๋ยว skip ภาพไปกันที่เกาะม่วงเลยนะฮะไปกันเลย let's go อ่ะโอเคเอาละก็เข็มสุดท้ายของเราวันนี้นะฮะก็เป็นเกาะม่วงนะฮะไม่รู้ว่าเกาะม่วงเนี่ยจะให้อะไรแก่เราหรือจะให้กล่องม่วงนะฮะตามชื่อที่มันเป็นเกาะเกาะม่วงนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยเข็มสุดท้ายอืมผมไม่ค่อยชอบเดินข้ามเลยอ่ะ เกาะม่วงมาดูกันจะให้อะไรเอ่ยเขาบอกว่าเกาะม่วงเนี่ยไม่เขาบอกหรอกผมนี่แหละพูดเองเลยว่าเกาะม่วงนี่มันเกลือสุดๆเลยนะคุณผู้ชม อืมน่าจะอยู่ข้างล่างหรือเปล่า ข้างล่างอ๋อน่าจะอยู่ไอ ข้างล่างตรงนี้หรือเปล่าน่าจะใช่นะฮะ อ่าเกาะม่วงจะให้ของอะไรแก่เรานะฮะ อ่า ยังไม่ให้เลยก็ให้เห็นเลลี่แล้วฮะ ขออนุญาตไม่ถนัดบินเลยแล้วกัน อ่ะ อืมเกาะม่วง ให้อะไรเราเอ่ยเข็มสุดท้ายแล้วนะ เข็มสุดท้ายแล้ว ชึบชึบ ชึบอยู่ตรงไหนเนี่ยหายากจัง ผมว่าน่าจะอยู่อยู่ อยู่อยู่อยู่เอ็กแง่งบนแน่นอนมันหายาก เฮ้ยเกาะม่วงให้ uncommon นะฮะคุณผู้ชมเฮ้ยเอามาคลิกเลลี่ทำไมเนี่ย อ่ะ เกาะม่วง ให้กล่อง ไม่ม่วงนะฮะ โอเคก็เข็มที่แปดก็ได้หาการเป็นสิ้นสุดนะฮะก็ส่วนที่ได้แลผมก็จะแจกนะฮะ แจกเป็นแบบยังไงคนที่เคยดูผมก็จะรู้อยู่แล้วแหละว่าทำยังไงนะฮะอ่ะส่วนกติกาการแจกก็มีอยู่ง่ายๆนะฮะก็ใครที่อยากได้ก็ทิ้งชื่อตัวเองไว้ด้านล่างคลิปชั่นเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะแจกนั่นแหละทำ อี พี แจกเหมือนเดิมนะฮะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็พูดปิดคลิปเลยแล้วกัน ปิดคลิปหน่อยผมขออนุญาตปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกัน อ่าสำหรับวันนี้ก็ปิดคลิปไปนะฮะ ก็หลังจากที่ผมได้ทำหา rare มาหลาย อี พี แล้วก็ถ้าหากว่าผมไม่มีคุณผู้ชมเนี่ย ผมก็ไม่กล้าอัดคลิปต่อไปนะฮะ เอาง่ายๆไม่มีคนดูผมก็ไม่มีกำลังใจอัดนะฮะ ก็ตอนนี้ก็สองร้อยซับแล้วนะฮะ ก็ขอบคุณคุณผู้ชมเป็นมากๆเลยนะ คือผมตื้นอกตื้นจันตันใจเลยนะ คือสองร้อยนี่คือมันเยอะมากเลยนะฮะ ขอบคุณมากๆครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไปละฮะ บ๊ายบาย